เส้นละ 4,000 เอาไหมล่ะ
เส้นละ1,000 2,000ก็เอาไปวะ มันก็ยังดีกว่าเส้นนี้อยู่
ถอดไว้ให้ผมด้วย
เออเดี๋ยว
เส้นละ 500แล้ว
อะไรนี่ทำอะไรนี่ฮะจี หักบ่
มันหัก
อ๋อมันสะเทือนไง
มันสั่นไง
สั่นมันหนักไง
นี่ต้องยันลงล่างเลยครับ ต้องยันลงเลย
ฮะ
ยันลงล่างครับ
โอ้
เอาสั้นเลย
บาป
เอาไอ้จิวมันไปแล้วบ่
ไปแล้วรถเสียไงไปไง
ไปไงมันไม่บอกไม่กล่าวเลยฮานี่ อาราตุยวานี่โรงพยาบาลมัวะ เจอายุมาอังบ่ ฮะ เอ็งเอาหม้อมาไว้ย่างเนื้อบ่ ถังขยะโรงพยาบาล ฮะ เอ็งเอาถังขยะโรงพยาบาลมาบ่ ไหนได้ข่าวว่าเฟซหายบ่
เฟซหาย
นี่นะ วิ่งงานใคร กับใคร
เสียเคส
ฮะ
เสียเคส
คนไหน
ไปไกลจัง
ไม่ไกล 100 โลเอง
คนขับล่ะ
คนขับก็ไปแล้ววะ
ถ้าคนขับขับไปเราก็ ไปไหนก็ได้เอ้ยพี่พุทธป้ายเหลืองบ่
ป้ายเหลือง
โอ้
สระแก้วเหรอ
เอาแล้วใครขับมา
ไม่นัดเลย
ไหนนัด อ๋อ นี่ใช้แค่ยี่ห้อนี้ก็พอ
4,800นี่
ก็ไม่ใส่ยางใหม่เลยพี่วุฒิหรือว่ามัน ยางใหม่มัน
นี่เนี่ยที่ผมไปซื้อมาเนี่ย
โอ้มันก็ไม่แตกต่างจากข้างนู้นเลย
โอ้ยยังเหลือเยอะอยู่
พูดถึงล้อหลัง
ได้เงินคืนแล้วเด็
วิ่งได้เงินคืน
พูดถึงล้อหลังอะ เอาเหลือๆจากของผมก็ได้
ใช่
เราวิ่ง
ไม่ต้องใช้ของใหม่
ใช่
ล้อหลังเนี่ย
อันนี้พี่
คือมันตะกุยมันจะไอ้นี่ไง ระเบิดเราไม่ต้องเสียดายมันอะ
ยางใหม่เราใช้
โอ้ ดูมันไป
คู่เนี่ยผมซื้อมา 2,800
2,800
คู่หนึ่ง คุ้ม
วิ่งงานได้ 20,000 แล้ว
วิ่งงานได้ 20,000
แล้วโอ้
ก็คุ้มนะ มันยังใช้ได้อีกนานนะ
โอ้
ใช่ มันยังเหลืออยู่นี่
ก็ของผมก็เหลือประมาณเท่านี้แหละ
จริง
เราก็ขาย
จริง
2,800 เท่าที่แกซื้อมา
2,500
2,500
ก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละที่ผมจะเปลี่ยนจากล้อหน้าแล้วก็จะเอาตัวนั้นออก
เหลือเยอะกว่านี้ไหม
ประมาณนี้แหละ
จริงอ่ะ
ก็เหลือเยอะกว่านี้
ไม่พูดถึงถ้ามันไม่รั่วมันไม่อะไรอ่ะมันก็ยังดีกว่าฝั่งนู้นใช่ไหมเราก็เอาเก็บไว้
หมดแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ถ้ามันหมดก็ให้มันระเบิดมันไม่เป็นไร มันไม่ได้เสียดายอะไรดิ อย่างเราวิ่งดินวิ่งอะไรก็ ถอยแอบข้างทางก็ยกดำเลยโน่ แน่ เนี่ยอันนี้ก็บวมแล้วนิดหนึ่งนี่ เตะกินดูเตะ ไอ้นี่มันเป็น มันจะต่ำกว่าฝั่งนู้น
ใช่ตาม
พอพี่วุฒิใส่มาปุ๊บมันก็ยืนเสมอกันแล้วทีนี้ อีกสองเส้น
ถอดวันไหน
ถอดวันไหน
ก็จะไม่ได้ออกจาก
แต่นั้นมันก็แต่มันก็ยังดีกว่าตัวนี้
อันนั้นมัน 11R
อีก ไอตัวนี้วิ่งได้อีกนาน
อันนี้กว้างกว่า
กว้างกว่า
ผมชอบเนี่ยตัวนี้เลย
แต่อันนี้มันกี่ปีแล้ว
ก็นี่ไง
ผมชอบตัวนี้เลย
หน้ากว้าง80 275
275คืออะไร
275ก็คือหน้ากว้าง
และ80คือ
80คือแก้มแก้ม
80 อันนี้ 80คืออันนี้
ครับ80คือแก้มถ้าตัวนี้ โค้ดอยู่ตรง ไหนเนาะ ไหนอ่ะ
ช่างเขียวเดินวิจารณ์รถผมแล้วครับนี่วิจารณ์ยาง
นี่อันนี้145อันนี้
เนี่ยผมซื้อมาตัวละ
145 143
4,800ยางจีน
โอ้ใช้ไปเหอะไม่เป็นไรดอกรถดิน
แตกไปแล้วรอบหนึ่ง
ฮะ
แตกไปแล้วรอบ
เป็นไรเหยียบอะไร
เหยียบเข็ม จริง เหยียบเข็มตะปูเล็กๆไหม
แตกรั่ว
รั่ว
รั่วก็บอกว่ารั่วว่ะ
เอารั่วกับแตกเหมือนกันบ่
รั่วกับแตกไม่เหมือนกันแตกก็แตกเลย
เคยเหลือบ่ มันเคยแตกก็แตกตัวเนาะ
เอาแตกกับรั่วไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือน
ใหญ่ลึกทีเลย
อันนี้แบบสับของ ช่างร้านยางเหรอ
รั่วก็ป่าได้แต่ก็เปลี่ยน
โอ
ยาง้ได้
ยเนี่ย ดูสิ ทำให้ผมใหม่เลยมันรั่วตรงนี้เลย
เอ้า ก็ทำไปแล้วก็รู้จักทำเองบ้างว่ะ
ทำแล้วก็ไม่รับประกันเลย
ลู กน้องก็มี
ต้องรับประกันด้วย
ต้องรับประกันอีกบอกฮะแค่ใส่ตัวนี้ต้องรับประกันบอก
ใช่
ต้องเคลมครับต้องเคลม
โอ้ ยอมเลย
แล้วขาไฟนี่ต้องเคลมไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เออ
นี่เคลมครับ
เอ้ยเชื่อฟรีหรือว่าเก็บตังค์อ่ะเจ อ่ะเองดูแลไอ้เสื้อเหลืองลูกน้องพี่ดีๆเด้อ เนี่ยมันจะร้องไห้แล้วเห็นไหมน่ะ
ใช้บริการก็จะมี
เด็ก <laughs> เด็กศรีสะเกษเนี่ย <laughs> เอออุบล ไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนเขตนู้นนานแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้ว หางานให้ด้วยเด้อ อยากวิ่งกับคันเขียวอ่ะ
ไม่กันนะ
เนี่ยคันเขียวท่อปาร์ตเนี่ยท่อปาร์ตอย่างแรงนะเนี่ยคันเนี้ย พี่วุฒิ
ทำราวไฟฮะ
ท่อปาร์ตอย่างลั่นเลยนะเนี่ยคันเนี้ยนี่แหละคนดังใน
จริงเหรอ
TikTok เลยคันเนี้ย
นี่นะ
เออ
กูอยากฟังเสียงไหม
ไม่ค่อยดังนะครับจอดไว้
พอจอดไว้เฉยๆคือตะลือ อ่ะเองนี่โน
มันไม่ค่อยดังเพราะว่าจอดไว้เฉย
ถ้าจอดไว้เฉยๆไม่ดังครับ
ดังครับเพราะว่า เนี่ย เงียบครับ
พี่เตงไป search หาแล้วเหรอว่ารถ
เออก็นี่แหละรถไอ้ทอดนี่แหละ ที่ไอ้ต้นมันส่งมาให้ดู
จากดังต้องไปหาฟืนหาไฟแช็กมาครับ ดังไฟ
ดังไม่ติด ดังไม่ติด
เอาพี่วุฒิ
<laughs> ผมจะตีกลวยได้นี่ ลองฟังเสียงดิ
รู้จะใส่กลวย
เออ
น็อตกลวยหาย
เออ ใช่ หายไปสองตัว เขาลืมใส่หรือเปล่าไม่รู้
เอาทำไมหายสามแล้ว ข้างล่างนุ่นไปแล้ว ข้างล่างถอดไปแล้วเลย
พี่วุฒิกินปัญหาไหม
ฮะ อะไร
พี่วุฒิ
ปัญหา
อุดยังนี่ อุดอีกยายัง
อุดแล้วอุดแล้ว อันนี้จะตีกรวยเหล็ก
เหล็กจะลั่นกว่า
นะ
ใช่ เชื่อหมอนี่ แน่นอนนัด
ตอนแรกตีกรวยเหล็ก ต้องแหลมแหลม
จะไปนั่นเหรอ จะไปเป็นเด็กสระแก้วเหรอ ฮะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้อ่ะ ทำไมไม่รู้ ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่มไหม ใส่ใหญ่เพิ่มอีกข้างหลัง
อยากใส่แล้วถ้ารถเราไปวิ่งงานเขาจะ
เนี่ย ใส่ออกตรงกลาง
รถแต่งต้องราคาค่าดินแพงกว่า
ดำซิ่งดินด่วน
อะไรแพง
นี่เหรอแกบอกว่า
ฮะ
อะไร
ไม่
แกบอกรถหล่อราคาแพง
เราไปวิ่งดินอยู่นู่นน่ะ ค่าดินต้องแพงกว่าเขา
เหรอ
เออเพราะเรารถแต่ง
รถแต่ง
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่เห็นแกเอามาเสริมหล่ออีกเนี่ยแกจะได้ราคาแพง
ใช่ไหม
เออถ้ารถแต่งไปวิ่งอยู่นู่นน่ะเขาจะให้ราคาดินเพิ่ม
รถยิ่งดังยิ่งแพง
อ๋อ ยิ่งคนดังยิ่งดับหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ยิ่งดัง
ยิ่งดังยิ่ง
หยอกหยอกครับหยอก
ดีเราก็หยอกๆไม่ได้เจอกันนานนะ เดือนหนึ่งกว่าจะเจอกันครั้งหนึ่งก็ ไอ้นี้พอดีผมเอาอะไรมา ทิ้งไว้ช่างเกที่นี่ก็ ไม่รู้ว่าเสร็จยังถังเรา
ไหน
ยังเหมือนเดิมเลย
นี่ยังไม่ประกอบ
ยังไม่ประกอบ
ไม้อะไร
ยาง
ฮะ อันนี้อะไร
ไอ
ทำอะไร
เจยังไม่ได้เชื่อมเลย
น้ำยาง
โอ้จะคนขี้ยางเหรอ
กูหมดเรียบร้อยแล้ว ไอเจทำไมไม่เชื่อมอ่ะ
คนของใครขี้ยาง
ยังไม่รู้เลย เขาวิ่งอยู่เมืองเลย แต่รถตัวเองอ่ะเขา
นี่ท่อของผมพี่พุทธ
ไหน ไหน
ซื้อต่อเขา
เนี่ย
ซื้อต่อเสียป๋อง4
สีนิ้วอ่ะ
นิ้ว
อันนี้ไว้ใส่ฝาบล็อก
ไม่ใช่มัน สีนิ้วครึ่งเหรอ
4 นิ้ว
สีนิ้วท้วน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ ผมพี่พุทธ
ฮะ
ผมจะใส่ไปเหมือนพี่พุทธ ของพี่พุทธปลายโค้งใช่ไหม ของผมมันเป็นปลายนี้อีกข้างหนึ่งฝั่งซ้าย แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นอย่างนี้เอ้า
หาอะไรวะ
พี่จะทำอะไรเหมือนเขาอ่ะ
แต่ที่จะใช้เหมือนกัน
บอ <laughs> ข้างซ้ายตรงข้างซ้ายข้างขวางอ เอาสตาร์ทเครื่องนี้ สตาร์ทยัง
เสียศูนย์อย่า
ยังกับทองเดือนนี้เอง
นู่นไปเจ็บอะไรเถอะ
นี่มีที่ใส่อยู่ดิ
เต้นู่นไปเจ็บอะคาสุกตาบุญเดิน
ไอ้ยันที่อื่นวะเราก็ยันที่อื่น
หนูอะดันยันเดะหนูนะ
ยันตรงไหนที่มันยันได้อะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกมายุ่งอีก
กรมหนูนะน็อตเบอร์ 12นะอีหนอ อารึงโงตูออย บ้ามายังแม่มาปรับตโรรอนะ พุงไม่ไม้หนู
ปากบอกอีกเลย
เฮ้ย บำแจ้งโง่ที่หนึ่ง
รอบอกไม่
มาไม้ก้นเจี๊ยบนี่โยละอนะอาเจ ว้ายแตกไปแล้วครับ แตกหนึ่งไอ้นี่ก็ ถ้าเรา มีสปอตไลท์เราไปซื้อมาอันใหม่แล้วก็เอาไฟตัวนี้ออก
เราเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหม
เปลี่ยนได้
เดี๋ยวว่าเราซื้อมาใส่ใหม่ดีวะ
ก็ซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็เจาะ
100 กว่าบาทเอง
แล้วก็เจาะไง ก็เจาะเองก็ใส่อันนั้นแค่นั้นเอง
นั่นแหละเราก็ซื้อยกชุดเนี่ย
ทำไมยังไม่ใส่อีกตัวหนึงอะ
ไปละ เดี๋ยว
เนี่ยทำไมไม่ใส่อีกตัว
เอาเขาฮิตสามหลอดเนาะ ครับคลิปนี้ก็ bye bye รอชมคลิปต่อไปแล้วกัน ท่อลั่นๆ